เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2557 คณะทำงานตั้งต้นภาคเหนือได้พบกันเป็นครั้งที่ 5 ณ โรงแรมน่านคีรีธารารีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยมีความคืบหน้าเรื่องการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัด ที่มีข้อสรุปว่าจะจัดเวทีนำร่อง2จังหวัดในช่วงต้นปีหน้า คือจังหวัดเชียงรายและจังหวัดน่าน เพื่อให้ภาคีเครือข่ายสสส.ในภาคเหนือ ได้ทำความรู้จักคน รู้จักงานของกันและกัน ผ่านการเข้าร่วมเวที พร้อมทั้งทำกิจกรรมร่วมกันในพื้นที่แหล่งเรียนรู้ โดยหลังจากนี้สำนักพัฒนาภาคีสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์หรือสพส.จะหารือร่วมกับตัวแทนคณะทำงานตั้งต้นในพื้นที่ เพื่อคัดเลือกผู้เข้าร่วมเวทีและพื้นที่เรียนรู้ของทั้งสองจังหวัด ก่อนที่จะออกแบบรูปแบบกระบวนการและกำหนดการของเวทีต่อไป ในการพบกันครั้งนี้คณะทำงานตั้งต้นยังได้รับการแชร์ข้อมูล บทเรียนและประสบการณ์การทำงานของภาคีเจ้าภาพจากจังหวัดน่าน โดยคุณอเนกสิทธิ ผู้ประสานงานเครือข่ายงดเหล้าจังหวัดน่าน และคุณธงชัยยงยืน ผู้ประสานงานเครือข่ายงดเหล้าภาคเหนือตอนบน ได้เล่าถึงการขับเคลื่อนสังคมและชุมชนจังหวัดน่าน จนเกิดการแข่งเรือปลอดเหล้าที่กลายเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น ที่กระเพื่อมกระแสสังคมและค่านิยม งานประเพณีปลอดเหล้าได้อย่างทรงพลัง ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ เครือข่ายงดเหล้าต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง จนเกิดแนวร่วมจำนวนมากที่ร่วมกันผลักดัน ซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังต้องขับเคลื่อนต่อไปในอนาคต ในวันต่อมาคณะทำงานตั้งต้นได้ศึกษาดูงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านปลอดเหล้าเบียร์ นัดปิดสนามชิงถ้วยพระราชทาน ณ เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนืออำเภอเมืองจังหวัดน่าน ได้เห็นการทำงานในพื้นที่จริง และร่วมให้กำลังใจเพื่อนภาคีในฐานะคนทำงานบนเส้นทางสร้างสุขภาวะร่วมกัน ส่วนการประชุมคณะทำงานตั้งต้นภาคเหนือครั้งต่อไป จะจัดขึ้นในวันที่ 12-13 มกราคม 2558 ณ จังหวัดอุทัยธานี โดยคาดหวังว่าจะมีความคืบหน้าในการทำงานร่วมกันของภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น